สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
เรา
เป็น
เบ
เป็น
วัด
นวอต
โย
วันนี้ก็มีเกมที่เบรนวอชของเราเนี่ย ได้จัดทำขึ้นจะมี
เย่
ซาลาเปาไส้ต่างๆ10 ลูกในไส้ซาลาเปาแต่ละลูกก็จะมีกะปิพริกแกงแล้วก็วาซาบินะครับแล้วก็มี
น้ำชา
น้ำชานะครับ จับคู่กันมา ท้ากินกันเราจะไปจับอังเปากันนะครับว่าใครจะได้เลขอะไรแล้วโดนลูกอะไรกัน
มาพร้อมพร้อมแล้ว
คู่แรกก็จะเป็นไอซ์นะครับกับลาดก็เดี๋ยวเรียกหมวยมาจับอังเปากันหมวย
ชักชั่วชักชั่วหมอเยอะหรอ
เอามา
ใครจับก่อน
มีแรกมีแรก
เอ้ยกูไม่เอาก่อน
โอเคยัง
เอาอันนี้ดีกว่า มันต้องมีเชิงหน่อย
เอาที่สบายใจของไอซ์นะครับ
เลขหนึ่ง โอ้
เลข9ครับ
โหเลขเก้าไหนเลขหก
แต่ นี่มันเปิดของลากกันนะครับ เลข1ครับ
นั่นไงกูพูดไม่มีผิดเลย
โอ้
บอกแล้วว่ามึงอะได้เลขหนึ่ง
บ้า เลขสอง
เลข9ครับ ไอ้จัดไป
กินนี่กินกี่คำกินหลายๆคำก็ได้
คือต้อง ยัดทั้งหมดเลยนะห้ามกัดครึ่งนะห้ามกัดครึ่ง
ไม่ ไหวป่ะกินหมดป่ะ
ไหวเปล่า
ช่วงนี้ไม่สบาย
เดี๋ยวกูกินให้ก็ได้
กลับบ้านก่อนเปล่า
ครึ่งหนึ่ง
อ๋อจะเอาน้ำชาใช่ไหมเจ็บคอหมวยเอาน้ำชามา หลังไปอย่ามองอย่ามอง
ตีดิตี ตีดิว ถึง
ใครซ้ายใครขวา
ผมจบจากเยลด้านการคำนวณมา
เดี๋ยวดิ
ไอ้กูก่อน
กูเบอร์หนึ่งกูต้องเลือกก่อน
กูเบอร์เก้ากูเบอร์เก้า
มึงเลือกทีหลังกู
กูเยอะกว่ามึง
ใจเย็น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 
แป๊บนึงนี่อันนี้กูให้มึง
โอเคกูไม่เอากูเอาอันนี้
จัดมา
ไอ้โว้ยหมานะไอ้หมานะเป็นหมานะ
พร้อมไหมครับ พร้อมพร้อม
หนึ่ง
มา1 2 3
น้องบ้า
อะไร
บอกเอา
โอ้โห อะไร
คุณกลางคุณขึ้นหนู
จับ กินช้า1 2 3หมดกึบหมดหมดทีเดียวกึบ โอ้โหหมดกัน โอ้โห คนอื่นกินอะไรเนี่ยฮะ
ไอ้โว้ยหมานะ
โดนอะไรมั่ง
โดนวาซาบิอย่างเดียว
วาซาบิเป็นไง
แม่งตี ไม่นะหมดเมื่อกี้
แล้วน้ำโดนปะ
ไม่โดน
ไม่โดนแสดงว่าลาดโดนเป็นไงลาด
โง่
ถ้าคุณเคยกินสตอ สตอเค็มมาก
โดนน้ำไปด้วย ชาเกลือแล้วนี่รอยใครเนี่ย
รอยผมครับ
ฮะรอยใคร
ผม
คุ้งแล้ว4-5ให้กินกันยังไงเนี่ย
แดกไว้เถอะ
โอ้โห
แดกได้แล้ว
เละเป็นโจ๊กเลย
จะอ้วก
คู่ต่อไปเลยครับ
เจอคู่ต่อไปครับผม
ตอนนี้นะครับก็จะเป็นโบ๊ทกับโชคนะครับ ไปจับอ่างเปากัน
ทำอะไรกันเนี่ย
จับไปอ่างเปา ตรุษจีนปีนี้เป็นไง
กูไม่
ดวง
โดนกะปิ
อะไรนะโดนกะปิ
ไม่อยากโดน
ของโปรดเลยอ่ะไง มือสับมือสับมา อันนี้เล่นของเว้ยไอ้โชคเล่นของเว้ย เอาของโชคก่อน ของโชคนะฮะ
แป
เลข8ครับ ต่อไปนะครับของโบ๊ทนะครับ
กูยังเผ็ด
เฮ้ยเลข5
5นะครับเลข8
เฮ้ยไม่ใช่
เซลอาหมู จัดไปโบ๊ทเลข5ไปหันหลังทีนี้น้ำชากันหน่อย มาหมวยชามา
ไปโชคไปโชคพี่น้อง
เอ้าบอกให้หันหลังกูว่าหลังกูเนี่ย
เอามาเลือกซ้ายขวาจัดไปเอาแก้วไหนจับเลย
เอาซ้ายเชี้ไปตรงนี้เลยซ้ายเนี่ย
เอาไหนเอา
นี่มันขวา
เอาซ้ายตากล้องไง
โอเคโอเค กลิ้งไม่ใช่1 2 3 1 2 3เอากินน้ำ
กินน้
อึ๊บอะไรอะไรเฮ้ยดวงดีเว้ยเฮ้ยกินน้ำเว้ย ดูหน้าเว้ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมไม่ไหวนะไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
อ่อนเลยก่อนอ่อน
บอสโดนอะไรครับ
กลาง
โอ้ย
เร็วไอ้เขา
วาย
เป็นไงความรู้สึก
เต็มแล้ววาซาบิ
เต็มเต็ม
มามี
โดนไหมชาโดนไหม
สองอย่าง
ไม่เหลือเป็นไงครับ
บ้าก็ต้องมาปี
รู้สึกดีใจ
แกง
ไปเดี๋ยวคู่ต่อไปกันเลย
และครับต่อจากนี้ไป เรามาพบกับคู่สุดท้ายนะครับ หัวหน้ากับเด็กล้างไข่ครับผม ตอนนี้เหลือ 2 3 4 6 7 10 เราก็เชิญจับกันเลยครับผม
นี่ดีกว่าตรงกลางนี่แหละ
รอดอ่ะ
เอามา
ไปล่อโชว์
ผมไปก่อนด้วย
เลข0ไอ้บ้าอ๋อเลข10นะครับ
เฮ้ยโน่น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 นี่
อยู่นี่เหรอ
แหม
เลข4นะครับผม
โอ้สี่ยับเลยตะกี้สี่ยับกับห้าเลยตะกี้
4นะครับพวกของผมเองครับผม
โอ้โห
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ้วนเสิร์ฟเอง4ของนู่น
นู่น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 
แม่
ของเด็กหลังไข่นะครับ
ใส่น้ำปลาไปด้วยเหรอ
บ้าน้ำมาเลยหันหลังหันหลัง
นี่
แม่
เกลือไม่อยากไม่มีน้ำปลา
เต้ยเลือกเลย
โอ้โห
มาหันหน้ามาเลยหันหน้ามาเลย
กินพริกแกงตลอด
สุภาษิตเขาสอนไว้ขวาร้ายซ้ายดี
เอาละให้เลือกก่อนเลย เอาเลยให้เลือกก่อนเลย
อ้าวเลือกร้ายเฉยเลยขวาร้ายซ้ายดีนะ
ไปจัดไป
ไม่เป็นไรเพื่อกูดวงดี
ก็แล้วแต่ กิน หยิบน้ำด้วยหยิบน้ำด้วย หยิบน้ำด้วยหยิบน้ำด้วย โอ้ยไอ้เหี้ยขากูโอ้ยตัด ขากู ไอ้เหี้ยเค
กูแบ่งพี่น็อตด้วยถังขยะ
ชาวล็อกครับ
ร็อกเกอร์
โอ้
เนื่องจากกรรมการคนแรก มันไม่ไหวแล้ว
มันไปแล้วเรียบร้อย
มันบอกว่ากะปิ
วางเรียบร้อย
เราจะมาถามความรู้สึกของ เด็กฝึกงานคนนี้นะครับว่าเขากินอะไรเข้าไป คุณได้กินอะไรเข้าไปครับ
กะปิกับไอ้น้ำเหี้ยนั่นแหละ
แล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้โหเหี้ยมากจริงๆอ้วกกูเนี่ย
แล้วตรงนี้อะไรเปียกๆกูต้องโอ้ แล้วพี่น็อตกินอะไรเข้าไป
ครับก็ เจอพริกแกงล้วนๆเลย
แล้วก็น้ำ
ตอนแรกก็ว่าจะชิมน้ำเหรอรู้สึกว่าจะโดนเหมือนกันนะ
หวาน หวานเลย ลิปตัน
หวานจนปีเลยฮะ
อ๋อก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องบอกว่าของใครนะ
เรียบร้อยตรงนี้
นู่นของกูอยู่ตรงนู้น
ฝาก EP แรกนี้ด้วยนะครับกับ Brainwash Channel นะครับก็เดี๋ยวมี EP 2 แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับยังไงฝากติดตามด้วยแล้วก็จะมีช่องรายการอื่นๆก็เนี่ยจะมีพวกเราเนี่ยแก๊งเบรนวอชแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังนะครับของเบรนวอชจะ เข้ามา เป็นผู้ดำเนินรายการให้นะครับใน รายการต่างๆนะครับครับยังไงก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe Like Share กันด้วยนะคะ ซินเจียอยู่อีซินี่หัวใจ